มันจะแบกเยอะไป มาช่วยน้ำเพชรบาดาลนี่ก็ตบมือให้ปลาหน่อยฮะโอเค ทำงาน เราก็มีหลากหลายนะเราดูข้างหลังเวทีเนี่ยจะมีสปอนเซอร์เราเจ๊เค็ม นะน้องแพงมีเยอะนะพวก ซี เอส และหลายคน ก็เป็นกำลังใจเป็นอะไรเพื่อให้ร่วมช่วยเหลือกัน ทุกคน น่ารักมากทุกคนก็หลายมาจากเชียงใหม่ก็มีนะฮะ มอบเงินมาเอาตรงนู้นไอ้อยู่นครสวรรค์ก็โทรมา วันนี้เลยเราเปิดให้เข้าฟรีเพราะอะไรไหมเพราะที่ตั๋วเท่าไหร่สามร้อย ผมเอาสี่สิบใบ เอาแล้วมึงไม่มาไม่มาไม่ได้ขายตั๋ว โอ้โหขายดีนะฮะแต่คนน้อยขนาดเนี้ย บัตรหมดนะฮะเพราะว่าอะไร ซื้อกัน ซื้อกันทางออนไลน์ วันนี้ดีใจ นะครับเพราะพวกเราเนี่ยมาร่วมกัน ร่วมกันทำบุญด้วยกัน อ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาร์ตจะมี อะไรกล่าวนิดหน่อยเชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ครับก็ นะครับก็ วันนี้นะครับได้รับเกียรติจาก ท่านสสนะครับเรียนเชิญท่านสส ศรีรสิทธิ์เลิศเวชลาภนะครับสสนะครับเชิญครับบนเวทีนะครับและ